โอ้โห
เดี๋ยวครับ
โอ้โห
เอ้ย
อย่าลูกจิกนะ
ให้พี่กินก่อนโอ้โหโอ้โหดูครับ ให้พี่เมิร์กกินก่อน
จิกผัวพี่เมอร์กเลยนะครับ
โอ้โห
ไม่ได้ลูกเราจะไม่ทำลายร่างกายกันนะครับ
รสนี้ไม่เผ็ดเลยนะพี่เมิร์กเนอะอร่อยไหมครับ ไปได้เลยนะโอ้โหพี่เมิร์กชอบกิน
หอมกลิ่นชีสเลยใช่ไหมครับ มีประโยชน์ด้วยนะน้องๆ
ไปได้เลยนะครับมา ดูครับพี่อโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
พี่มด
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เมิร์ก
ทีนี้ลืมสวัสดีสวัสดีค่ะ
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยครับ
อ่ะเร็ว ยิ้มให้พี่ๆทางบ้านหน่อยเร็วน้องเมก
ไหนยิ้มหวานให้พี่ๆหน่อย
นี่ยิ้มเร็ว วันนี้พี่เมิร์กก็จะมาทดลองนะครับกินมาม่าให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆทางบ้านได้ดูนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับที่เคยกินมานั่นเองครับแต่วันนี้จะเป็นรสอะไรครับพี่เมิร์ก
กินเจเลยนะชีส
โอเคครับมารสชิคเก้นเชดด้าชีสนะครับแต่วันนี้นี่ครับมาดูก่อนนะครับแหมวิตามินเยอะเหลือเกินนะครับแหมเมนูนี้อดใจไม่ไหวนะครับก็เลยว่าจะมาให้พี่เมิร์กเนี่ยได้ลองกินดูนะครับนี่ครับ
นี่ ไหนแม่ขอดูหน่อย
เนี่ย
เขาบอกว่ามีวิตามิน A วิตามิน B1 B2 B6 B12 และวิตามิน C สูง
โอ้โหมาม่าอะไรครับเนี่ย
เด็กๆเด็กๆกินได้แบบและมีประโยชน์ด้วย
โอ้โห มาม่าอะไรครับเนี่ยโอเคครับ
เอ๊ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้กินแค่มาม่าใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่ครับ
เราจะมีอะไรเพิ่มมาพี่เมิร์กโชว์
นี่ปูนา
วาดกับอะไร
อันนี้ กับนี่
กับช
ชีสี
ส
หันหน้าหันหน้า
ชีเจน
ชีสแท่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาชีสใส่ไปกับมาม่าเลยเราจะไม่ได้ให้กินสดๆ
โอเคครับแล้วก็ปูอัดเนี่ยเป็นพ็อปเพิ่มเข้ามานะครับ
ใช่
ครับเดี๋ยวให้แม่นุ่นอ่ะไปต้มได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ครับ
โหเคี้ยวปากรอเลยครับ
แม่ยังไม่ได้ต้มเลยนะลูกนะเคี้ยวปากเยอะ นี่ครับได้มาม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหมาม่านี่น่ากินมากเลยนะครับ โอ้โหอ่ะพี่เบิร์คครับพร้อมไหมครับ
ครับ
นี่คือรสชิคเก้นเชดดาร์ชีสนะครับโอ้ดูสีสันน่าทาน
นี่ ชีสแห้งเมื่อกี้แม่นุ่นใส่ไปแล้ว พอเขาโดนน้ำร้อนเขาก็จะเป็นเขาก็จะยืด
ยืนหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า
ๆโอ้
<laughs> ไวพวกนี้มันจับความเย็นไว
นี่จะดูคนนี้นะครับ
ยังไงครับโอ้โหกลืนน้ำลายงึมงับงึมงับเลยพี่
ตัวสั่นเลยนะครับที่เห็นครั้งแรก
พี่เมิร์กครับมา เอาไปใกล้ครับลูกค่อยๆกินนะพี่เมิร์กนะลองกินดูก่อนนะลูกนะ
ครับ
เลยเรื่องอย่างเลย
เป็นไงลูก ยังไงก็ไม่เผ็ดอยู่แล้วเนอะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอยู่แล้วนะครับตอนนี้
ใช่ไหมครับ เป็นไงรสชาติ โอ้โห
เดี๋ยวครับ
โอ้โห
เอ้ย
อย่าลูกจิกนะ
ให้พี่กินก่อนโอ้โหโอ้โหดูครับ ให้พี่เมิร์กกินก่อน
จิกผัวพี่เมอร์กเลยนะครับ
โอ้โห
ไม่ได้ลูกเราจะไม่ทำลายร่างกายกันนะครับ
รสนี้ไม่เผ็ดเลยนะพี่เมืองเนอะอร่อยไหมครับ ไปได้เลยนะโอ้โหพี่เมืองชอบกิน
หอมกลิ่นชีสเลยใช่ไหมครับ มีประโยชน์ด้วยนะน้องๆ
ไปได้เลยนะครับมา ดูครับพี่โอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ครับขา
โอ้โห
น่าไม่ชี
โอ้โหโอ้โห ดูครับ
กลืนน้ำลาย
ว้า
ยังกินไม่ได้คร
ยังกินัไม่ได้นะครับ
บ น้องครับได้ข่าวว่าน้องก็เพิ่งกินข้าวไปไม่ใช่เหรอครับ
โอ้โหดูกลืนน้ำลายกลืนน้ำลายดังเอื้อกเลยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวแม่ให้กินผลไม้ว่างอีกนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะ
พี่จ๋าได้ด้วย
สาระเลยนะครับพี่เมิร์กเป็นไงบ้างลูกแล้วพี่เมิร์กลองกินชีสดูลูกเข้าปากเลยลูก
มีห้าม
เป็นไงอร่อยไหม
กินไม่ได้
เค็มๆนะลูกชีสอ่ะ พี่เมิร์กเคยกินชีสไหม
พี่เมอร์เคยกินชีสไหมไม่เคยกินที่เป็นชีสแบบนี้เคยกินแต่ที่เขาผสมมา
มัน
อ๋อเอ้ยแต่ก็ตอนที่กินพิซซ่า
กินมันไม่ได้เลยอ่ะ
เอาไม่เป็นไรลูกไม่กินก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
แล้ว สรุปพี่เมอร์ชอบมาม่าอย่างเดียว
มาม่ากินได้นะพี่เมิร์กนะ
ใช่โอ้เขามีสาหร่ายด้วยใช่ไหมครับ
โอ้โหดูน้องครับดูน้องครับ
อยู่ไม่สุขแล้วนะ
ดูน้องครับ ต้องการจะแย่งพี่กินให้ได้เลยนะครับโอ้เป็นไงเราพี่กินอร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ถอนหายใจ
เราเข้าปาก
ไหนแม่นุ่นอยากชิมบ้างนะครับพี่เมิร์ก
โอเคนะ เดี๋ยวให้แม่นุ่นวิจารณ์หน่อยครับรสชาติมันเป็นยังไงนะครับโอ้แต่ดูอ่ะจากลักษณะของพี่เมิร์กเนี่ยอร่อยแน่นอนนะครับ
ไม่มีชีสอะมันได้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรก็
ตอนแม่ใส่ชีสอะมันได้เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่นุ่นจะกินชีสด้วยนะ
แม่นุ่นครับ เอาเลย
เขาหอมกลิ่นชีสเลยนะป๊าป๊า
ตอนนี้อ่ะป๊าป๊าจับดูหน้าน้องเมกนะ <laughs> ไม่ได้จับดูแม่นุ่นนะครับ โอ้โห
เด็กๆทานได้เลยไม่มีความเผ็ดเลย
อะ เหรอโอ
หอมกลิ่น้ชีส
โอ้โหดูพี่เมิร์ก อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยนะรสชาติเป็นไงบ้าง กลมกล่อมไหม
กลมกล่อมเลยไอชีสแห้งเมื่อกี้ที่แม่ใส่ก็อร่อยนะ แต่ถ้าเขาโดนความร้อนมากๆเขาก็จะยืดตัวใช่ไหมแต่อันนี้เขาเย็นแล้วเขาเลยจับตัว
จริงๆต้องซื้อเชดดาร์ชีสมาใส่เชดดาร์ชีสอ่ะเขาจะไม่จับเป็นตัวเวลาละลายไปแล้ว
อ๋ออันนี้เขาเป็นมอสซาเรลล่า
เวลา จำได้ไหมตอนที่เรากินมาม่ากันอ่ะมาม่าเหมือนกับมาม่าชีสเห็นไหมมันจะละลายเป็นอย่างนั้นไปเลย
อืมอืม เออ อันนั้นเชดดาร์ใช่ไหมอันนี้เป็นมอสซาเรลล่า
ใช่อันนั้น อันนี้มอสซาเรลล่าที่มอสซาเรลล่านี่คือไว้ที่โรยหน้าพิซซ่าไง
อ๋อ
มอสถ้าเกิดเป็นมอสซาเรลล่าพวกนี้จะไว้โรยหน้าพิซซ่าเนี่ยจะหนืดๆแล้วพอมันโดนความเย็นหน่อยปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นจับตัวกัน
แต่ว่ารอบนี้พี่เมิร์กไม่ปลื้มชีสกับปูอัดที่เป็นพ็อกที่แม่นุ่นเอามาใส่ให้ <laughs> ไม่เป็นไรแม่นุ่นกินได้
ที่จริงกันพี่เมิร์กชอบปูอัดมากเลยนะแต่อาจจะไม่ชอบยี่ห้อนี้
ใช่แต่แม่ ใช่แม่นุ่นหยิบมาผิด
พี่เมิร์กก็เลยบอกไม่อร่อยนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วพี่เมิร์กเขามียี่ห้อในใจเขาอยู่นะครับปูอัดอะแต่ว่า
ใช่ แต่ว่าที่แม่ไปซื้อไม่มีแม่เลือกยี่ห้อนี้มา
โอ้เป็นไงครับเป็นไงครับ
โอ้เส้นยาวเลยโอ้
โอ้โห
โห ร้อน
โอ้ อร่อยไหมพี่เมิร์ก โอ้พี่เมิร์กกินอร่อยมากเลยอ่ะ
พี่เมิร์กไม่กินเนาะฉี่ได้ใช่ไหมคะ โอเค
นี่ครับแม่กินจริงโอ้โห
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหดูว่า นี่ครับ
โอ้สงสัยอร่อยจริงนะป๊าป๊าพี่เมอร์กกินหมดเลย
เอาใช้ช้อนลูกใช้ช้อน นั่นแหละ โอ้โหเป็นไงครับพี่เมอร์กกินจะหมดแล้วนะครับเนี่ย อร่อยใช่ไหมครับพี่เมิร์ก
อืม
อร่อยมากอ่ะมนุษย์ครับช่วยเคลียร์หน่อย
อ่าพี่เมอร์ก นั่นช้อน โอเคอย่างนั้นแหละเดี๋ยวแม่เขี่ยเข้าให้ อืมเอามาซ่อมซ่อม อืม มา
ครับมนุษย์ตักให้ครับอ่ะคำสุดท้ายครับ
อ่ะ
จัดไป เรียบร้อยครับโอ้โห
มาเดี๋ยวแม่นุ่นเคลียร์ให้
จะเกลี้ยงจานแล้วครับ โอ้เอาจริงๆครับเนี่ย
โอเคคำสุดท้ายแล้วโอ้โห
มาครับคำสุดท้ายครับ โอ้โหเรียบร้อยครับอร่อยไหมพี่เมิร์ก
นี่
รสชาตินี้เยี่ยมไปเลยเนอะ
นี่ครับส่วนอันนี้ก็
นี่ครับ
ทนไม่ไหวจริงๆครับ
ทนไม่ไหวนะครับยายต้องไม่เอา
เอาข้าวมาให้
ข้าวมาป้อนได้เลยนะครับโอ้ โอ
เขาท้นไม่ไหวครับ
ทนไม่ไหวครับสุดท้ายยายต้องไปเอาข้าวมาป้อนให้นะครับโอ้ดูพี่
ไหนโอ้โห
เห็นพี่เมิร์กกินนะครับแล้วก็อยากกินมั่งเนาะ
นี่หนูกินตามมาเริ่มเลยอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ พี่น้องสองแรงครับ อีกคนหนึ่งนี่ดูพี่ชายกินไม่ไหวนะครับต้องไปเอาข้าวมากินมั่งนะครับแล้วก็พี่ชายเนี่ยก็จัดไปเต็ม steam ครับ
หมดจานเลยนะ
คือ มาม่าหมดจานเลยนะครับเรียบร้อยแม่รสนี้นะครับถือว่าผ่านนะครับไม่มีความเผ็ดเลยนะ
ใช่
แล้วก็เด็กๆก็ ทานได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆน้องๆเนี่ย
ใช่แล้วมีประโยชน์ด้วย
เพื่อนๆน้องๆเนี่ยสามารถไปหามาทานได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์กแล้วก็น้องเมกนะครับผมสำหรับวันนี้อิ่มกันทั้งคู่แล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
น้องเมย์
โอ้โหทำอะไรครับ นี่โอ้โห สุดยอดเลยครับบ๊ายบายครับ